มารีนสายน้ำ family
ไปรักพี่ไป ไปรักพี่ไปรักพี่ทำไง รักพี่ทำไงรักพี่อ่ะ ฮะ ดื้อ ไป แม่บอกให้ไปรักพี่ ไหนพี่อยู่ไหนพี่หนูอยู่ไหน พี่อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนลูกพี่สายน้ำอยู่ไหนครับ ฮอนพี่สายน้ำอยู่ไหนลูก ดินฮอน ทางครับหุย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  หุย
พี่สายพี่มาสายน้ำอยู่ไหนมาหาพี่สายน้ำเร็ว
ไปรักพี่เร็ว
เร็ว
พี่หนูอยู่ไหน
เร็วหาพี่สายน้ำเร็ว
ไหนไหนไหน ไปรักพี่เร็ว ไหนไหนรักพี่ทำไง ไหนรักพี่อะรักพี่ทำไง ไหนใครรักพี่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนลูก
ไป ไปจุ๊บไป
ไปรักพี่ไหนเร็ว
จุ๊บพี่ไป
ไปรักพี่เร็วเร็วเร็ว
เร็ว ไหนไหนไหนก้นพี่อยู่
ดินฮอน ดินฮอนไปรักพี่ก่อนไหนรักพี่ทำไงไหนรักพี่รักพี่ทำไงนะ ไปรักพี่ก่อนเออรักพี่เบาๆนะรักพี่เบาๆนะลูกนะโอ้รักพี่มากเลยโอ้ พอแล้วพอแล้ว
เบา
รักเบาๆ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 เออรักเบาๆแค่นั้นแหละพอพอแล้วพอแล้วจุ๊บพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยรักพี่เบาๆแม่บอกว่ารักพี่
ๆก็เกินไป
รักเบาๆรักแรงไม่ได้หรอกนะ
อืม
แม่บอกให้รักเบาๆดินฮอนเออรักเบาๆนะ พอแล้ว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 
ยังยังไม่ พอ